โลดลองล่าโลดแม่น่ะ เอาก็ลองล่าไว้ตัวเฮาล่าไว้มุโตสี่คนล่ำก็สิแล้วเนาะ แม่ก็ลงไปฟังมุโตตัวบัด เทพเจ้าเราเทวดา ปู่ศรีสุโธ ญาปทุมมา อยู่บ้านดุงที่คำชะโนด ที่เกี่ยวข้องกันกับเมืองมนุษย์ ท่านหลวงปู่ พาลูกพาเต่าเหตุตามเหตุถูกตามข้อง สิ่งบ่ควรมีลูกเต่าก็สิได้มีต่อไปว่าสั่น พญานาคว่า แม่นจังใดก็ขออายุสะก่อนความรวยตามมาทีหลัง ขอความสุข ขอความมีพลังงาน <coughs> ให้ท่านหลวงปู่เฮา ให้ลูกศิษย์ลูกหาบอสทุกคนบ่ว่าจะเป็นลูกศิษย์แม่สวง ลูกศิษย์ไผคือกัน ให้มีขั้นตอนให้มีผู้ใหญ่ ให้มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม ว่าแม่นจะตีโลดกวดเพียงคันแม่บ่ได้มานั่งคันลูกสาวทั้งนี้พี่น้องมีงานโทรหาแม่ คันบ่ได้โทรหาเขาโทรบ่ติดโทรหาแม่สวงโทรหานายดานายดาเหลา เป็นลูกกกของพ่อทองเจริญดาเหลาของแม่บุญจวงใจบุญหลวงนี่แหละก็จังว่าให้เรามาติดตามมามาเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งไว้รักษาไว้ซอยหลวงปู่ เพราะนั้น ผู้ข้าขอพรจาก พญานาค ปู่ศรีสุโธ ญาปทุมมา นอนหลับ ขอให้ได้เงินพันนอนฝัน ขอให้ได้เงินล้านออกจากบ้านให้ล้นขุมเงินขุมทองไปทางใดให้มีให้น้องให้มีแต่พ่อเจ้าภาพผู้ที่บริสุทธิ์ใจ ขอให้ผู้ข้าประสบผลสำเร็จสุดปั้นลูกน้องครั้งนี้มันจะเป็นครั้งว่าสุดท้ายเราต้องมีอีกอยู่แต่ว่าขอฝากพ่อฝากแม่ฝากคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ฝากคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้ทั้งสามองค์เป็นสามก้อนเสาขอให้ลูกศิษย์ลูกหาผู้ข้าว่าทุกคนคิดอยากได้อันใดก็ขอให้สำเร็จคิดอยากได้เงินก็ให้เขาได้เอาปัญญาเมืองนี้ไปแลกเอาก่อนล่ำไปแลกเอาสาธุ หมดกระบวนสมควรแล้วสิขอลาเอิ่นสั่ง พี่น้องเอ๋ยพี่น้องทั้งสองฟังเอียงหูฟังผู้ขาคนสวง สั่งลา เจ้าสิอยู่ฟ้าฟ้าคนละทินดินแดนเจ้าได้ยินเสียงลำเจ้าได้ฟังเสียงแคน เสียงแคน เป็นสื่อสารกันบ้านงานหา หลวงเวียงจันเจ้าเอาบุญอย่าลืมข่าวงานทากับดาบขาวไทยกับเราหรือหิบานของเขาตั้งแต่หลังงานแจงเมื่อมูนั้นหรือบุญออกพรรษาเชิญพบปะสมาคม ทางลำวงมองเฮา อย่าลืมคำคนเฒ่าโบราณท่านจะเก่าที่สิบสองห้องสิบสี่เพิ่นเบาคน เอาผู้รักษา ลาก็เริ่มแม่ป้าอยู่ฝ่าฟังทางเวียงเสียงอำลาอาวร อาวรอาวร จากอุดรบุญสวง ภาคอีสานมันกวาง เมืองอุดรนครไง บุญสวงขอฝากความอาลัย ไว้ฟังผงเมืองน้องอาสองกำแห่นาทีแต่ว่าในเมืองนี้จำจากแต่ก่อนลำส่วนว่าจิตใจเฮาบ่ห่างกันพ่อก่อยเชิญเด้อหลวงปู่เชิญเด้อท่านพระผู้ทุกทุกท่านทุกทุกองค์เชิญเด้อเชิญจำนยามก่อนย้ายว่าลำบุญสวงเด้อนามสกุลเด่นหลวงบ้านน้องแก่ให้เวเยี่ยมเตรียมตอนผู้สุคน ตำบลขึ้นน้องหน้าคำกามบ้านโกยบ้านน้องแก่ลมโชยป้าเมื่อใหญ่ดอกพี่น้องเชิญไปอยู่ยองยาม แม่กินข้าวและน้ำถือว่าคนกันเอง นั่งรถสายสกลสายอุดรจากอุดรมาสกลสู่คนกับพวกหูเชิญยังหูมาฟังไว้หากว่าใครสนใจบ้านของยายบุญสวง หอยบังบ่ห่วง โทรศัพท์ที่บอกให้จำไว้ใส่ใจ ศูนย์แปดเก้าบอกให้รหัสในมือถือ ศูนย์แปดเก้าบอกให้รหัสในมือถือแปดหกหนึ่ง แปดสองเจ็ดศูนย์นี่ละใส่คือสู้มือเปลี่ยนใหม่ทันสมัย ที่ทำไก่ในผู้ ใน ผู้ สู่คนกระโทใด น้องแก่คำไม่จำไว้เงื่อนหลังต่ำขึ้นไปเงื่อนหลังใหญ่ตั้งเธอเธอค่อยขาแต่หลับงานยายบุญสวงได้ย้ายบ้านออกจากเขตบ้านน้องตู่อยู่ซุ่มซ่องแออัดกันแต่ปีสองหา ลำมา ลำมา ลำไป ลำไปลำมากับพ่อใหญ่ท่องเจริญเก็บกำเงินลำใดเลยสั่งเฮือนหลังไม่แม่นไผไผเก่า คนกะลู อยู่สู่คนคนเก่าสู่ดอนคือเสียงดังสะท้อนอยู่ในเทพคาสิทธิ์ลำมีผลมีเหตุยาสิลืมเดือลุงป่าคุณสวงล่าเมื่อกำเมืองอุดรป่าย่อนย่อนจิตอ่อนลำให้ลาคุณสวงสิสังลาลาคอนเดอร์แม่ป่าอยู่ป่าฟังทั้งเวียงเสียงลำลาอาวรจากอุดรบุญพวงภาคอีสานมันกวงเมืองอุดรนครใหญ่ แม่บุญสวงขอลาไล เพราะท่านเมื่อดอกลาไว้ซื่อแม่บุญสวงขอลาไล ผิดตกปกพองขาดตกปกพองบอนใด โปรดประทานอภัยให้ลูกศิษย์ลูกหาของผู้ขา กับยายสวง แม่ละห่วงกันปัดทุกคนเด้อ โอ้ยน้อ โอ้ย เอ้ยน้อ
แล้วคำลงแรงสั่งมาพ่อปานนี้หัสดงลงต่ำสุริยาคอยคำรับลงบังฟ้าไม่ ใจน้องก็ห่วงถึงมือหนึ่งนั้นได้ยินฟ้าลั่นตึงปีใหม่ฝนตกมาเดือนเมษา ตุสงกรานเอาพระลงส่งน้ำฝนตกห้วยห้ำยาลูกค้าพันใบไม้ปงฟ้าห้องทรงฝนเราห่องพิมุนเจ้ากำลังไหลกบเขียดได้มันเซลสัวอยู่ในหนองพฤษภาเดือนหกขันปงงามซุ่มยาพวกเจ้านาก็ตกกาป่าขาวนามันขึ้นไข่บุญบังไฟกะเก่า เน่าพองจะมอนหมเดือนเจ็ดกินข้าวต้มบวชนาคหน้าโค อุปสมบทนำบทนำมึงดังน้อเสียงของสิบหัวขาวเศร้าคนเฒ่าจุงแขนล้านเข้าในโบสถ์ลูกขอโทษให้พ่อ หอมเฮาเขาใส่กันเดือนแปดนั้นเรียกว่าเจ้าสิงหาเข้าพรรษาถึงคงพุทธองค์ทรงไว้วันปาวรณาให้ถือศีลจนสิ้นขาดทวนไตมากก็จึงได้สิขาให้หมู่พระสงฆ์เดือนเก้าฟ้านั้นปอง ลั่นปงฝนกะทรงตกดินเข้าผดับดินเฮ็ดไปแต่งบุญคุณคำมาฟังธรรมอารามกวงพระสังโฆพันเทศโปรดฟังพระเทศพวกผู้เฒ่ามาคือเจ้าสิความนำเดือนสิฟ้าลั่นตั้มฝนกะนำเทลงท่วมหน้าดงหน้าน้องเจิงน้องหนอสุมน้ำมองไปใส่พ่อปันฝ่าเดือนสิเพ่งน้ำโบกแกงสาวทองสี ยายทองสี ไม่ใหญ่ทองสีคอยคิดหอดผู้เจ้าแห้งคุณเขาสากจาดน้ำมาคือเจ้าสีห่วงขันเดือนสิบเอ็ดฟ้านั้นบุญก็ออกพรรษาวันป่าวรณาสุดพวกพระสงฆ์องค์เจ้าพวกแห่งนางบักหังบักคงแห่งใสเมา สี่สองเฮ็ดตามมีดขีดตามคองมีข้อตอกดอกไม้ เทียนไตจะส่องแสงน้องแห่งคิดแองแมงแองแมงแดดกะส่องหัวลงตอมนกแก่นแว่นมันง้อยต่อเจ็ดแจนอเสียงแก่เรียบกันแท้มีขอเข่าผักกะแยงอยู่หิมห้องบักทั่วปีพ่วมเป็นเขาไว้แม่งอยนางน้องแห่งคิดถึงมือหนึ่งนั้นได้ยินป่าลั่นตึงสิเอินสั่งหัวมันกบสิลงหาหูอีกะปูสิลงมนฝนสิหนีไก่ฟ้า
โอเคแล้ว โอเค โอเคเลย โอเคเลย
ป่าสิบินลงลีเดือนสิบสองลมวี
เสียงเสียงโอเคเลยนี่ พูดได้ว่าให้เล่าเลยนี่
วี เดือนสิบสองลมวี วี
บอกของรู้แค่นี้
บุญกฐินพวกพี่น้องเสียงของจะมงดัง
เอ้เสียงว่า กันเนาะ บง
ฟังเสียงแค้นไล่สอยสุดสะเนนแก่นเงาใหญ่ในยินลมพัดไพ ปีงกบใหญ่กินกับตำบักทั่วพองหอมเขาจะไม่มา นอนหลับไปฝันเห็นหน้ามึนตามาบ่พอพี่หอดเดือนสามเดือนสี่บะเทือเข้าขึ้นเรา บ่เห็นเจ้าได้แต่คอยตกมาเดือนสามคอยก็ยอมบานอยู่ใต้งาไฟไม่ป่าควรอูดเอาต้องแห่งสีดวนคูถึงฤดูคิมหันผวนจนมาถึงเดือนสี่เดือนสามบุญเขากี้เดือนสามบุญเขากี้นาวาสิจอยจอยจนนิ่งหน่อยในสั่นคนบุญพระเวทเริ่มต้นเริ่มต้นเดือนสี่มีกันหลอนคอนสะโทให้พายแห่ไปน้ำบานใจบ่บานที่น้ำอายใช่คนนี้ รูปโล ลง คอยเอ้ยคอยเดือนสี่บ่บ่พอ คอยเดือนห้า บาบ่เห็นคอยเดินหน้า บาบ่เห็นกำเอ้ยกำมีเวรแห่งนำทาง โอ้โห นอโอ้ ย นอ ก่อนลำก่อนนี้ พอทองเจริญ เป็นผู้แต่งให้ลูกศิษย์ลูกหาลำกันได้เบิดทุกคนจริงๆแล้วทั้งสี่สิลำ สองฝั่งโขงเลยคิดพอก่อนนี้ว่าอายแต่งไว้ให้ มื้อนี้ก็ขอ อนุโมทนาบุญส่วนที่อายเฮ็ดไว้เด้อพ่อทองเจริญ พ่อเทียนดาเหลา แม่บุญเพ่งแม่คำผ้าเพิ่นเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาหมดทุกคนอยู่นี่ลูกหลานก็ขออนุโมทนาบุญหากบุญใดผู้ขาได้ทำความดีความงามบุญนั้นจงเป็นกุศลผลบุญส่งไปถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้เพิ่นตลอดรอดฟังถึงมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันไกลนี้เด้อสาธุ